ลูกอัณฑะหรือลูกกระโปกสามารถแบ่งขายได้ข้างละ หก ล้าน สองข้างก็ สิบสอง ล้าน เรื่องนี้มันเป็นยังไงหมอเข็มเล่าให้ฟังนะครับ ช่วงนี้มันมีข่าวนะครับที่หลายเพจแชร์ ก็คือมีคนรับซื้อนะครับไข่หรือลูกอัณฑะเราเนี่ยข้างละ หก ล้าน หลายๆคนก็เลยสนใจนะครับว่ามันขายได้จริงหรอ บางคนจะตัดของแฟนมาขายบ้าง ก่อนไปเล่ารายละเอียดเนี่ยหมอขอเกริ่นให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับว่าหน้าที่หลักๆของอัณฑะเนี่ยมีแค่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งเนี่ยก็คือการสร้างตัวสเปิร์มหรืออสุจินะครับ อย่างที่สองก็คือการสร้างฮอร์โมนเพศชายหรือเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าจะมามองในแง่การซื้อขายอวัยวะนะครับเพื่อไปปลูกถ่ายให้กันเนี่ย มันไม่ make sense นะครับ เพราะว่าตัวอัณฑะเนี่ยมันไม่เหมือนอวัยวะอื่นเช่นไต ยกตัวอย่างเช่นถ้ามีคนนึงไม่มีอัณฑะนะครับ ถ้าเขาได้อัณฑะคนอื่นมาเนี่ยสเปิร์มที่สร้างมันก็ไม่ใช่ตัวลูกของเขาอยู่ดี มันก็จะเป็น ดี เอ็น เอ ของคนอื่น หรือถ้าเขาอยากได้การสร้างฮอร์โมนจากตัวอัณฑะเนี่ยมันก็ยุ่งยากเกินไปนะครับที่เราจะต้องมาปลูกถ่ายอัณฑะ เราก็ไปใช้การเสริมฮอร์โมนด้วยวิธีอื่นเช่นการทาหรือการฉีดยาแทน เหตุผลเดียวที่พอจะฟังขึ้นก็คือการซื้อขายอัณฑะเพื่อไปทำการวิจัยทางการแพทย์นั่นเองนะครับ แต่จริงๆข่าวการซื้อขายอัณฑะเนี่ยมันก็มีกระแสเป็นพักๆอยู่นะครับในเน็ต ซึ่งมันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องจริงอยู่แล้ว มันมีรายการหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า ที แอล ซี ซึ่งเขาไปสัมภาษณ์ชีวิตผู้ชายคนหนึ่งครับ เขาชื่อว่า มาร์ค พาริซี ซึ่งผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างประหยัดเงินนะครับ ต้องการเก็บเงินเยอะเงินไม่ค่อยมี และเขาก็ไปเจองานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เขารับสมัครอาสาสมัครนะครับ ว่าถ้าใครเข้าร่วมโครงการวิจัยของเขาเนี่ยจะต้องโดนตัดอัณฑะข้างนึงนะครับ แล้วก็ใส่อัณฑะปลอมเข้าไปแทน หลังจากนั้นเนี่ยจะทำการเจาะเลือดติดตามระดับฮอร์โมนอีกที่ สิบสี่ วัน ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงขนาดไหน ถ้าใครเข้าร่วมโครงการเนี้ยก็จะได้เงินประมาณ สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะครับ ตีเป็นเงินไทยคร่าวๆก็ประมาณล้านกว่าบาท ซึ่งคุณมาร์กเนี่ยเขาก็ไปตรวจร่างกายนะครับ แต่สุดท้ายก็ตรวจไม่ผ่านนะครับ เพราะเขาเนี่ยมีภาวะฮอร์โมนเพศชายต่ำนะครับ ก็คือเป็นข้อห้ามนะครับ ไม่สามารถเข้าร่วมงานวิจัยชิ้นนี้ได้ แต่เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเป็นประเด็นแล้วก็เป็นกระแสนะครับ คนเนี่ยก็เอาเรื่องนี้ไปพูดกันเยอะนะครับ และก็น่าจะมีการแต่งเติมเรื่องเงินรางวัลนะครับ เพราะว่าในงานวิจัยจริงๆเนี่ยเขาให้เงินประมาณ สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท แต่พอเป็นข่าวในเน็ตเนี่ยก็ไปบอกนะครับว่าได้ สิบสอง ล้านบาท เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปเนี่ยไอ้เรื่องไปขายอัณฑะเพื่อให้ได้เงินเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะถ้าอัณฑะมันขายได้จริงเนี่ยหมอเข็มน่าจะรวยไปนานแล้ว โอเคนะ